Peekaboo.
Hi Chujai
Hi, Mommy.
How are you doing?
I'm doing well.
ดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนประโยคที่เวลาหนูไม่สบายแม่มักจะคุยกับหนูพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เวลาที่หนูไม่สบายแม่ก็จะถามว่าเป็นอะไรคะลูก
What's wrong?
หนูดูเหนื่อยๆนะคะ
You look a little tired.
หนูโอเคหรือเปล่าคะเนี่ย
Are you okay?
แล้วถ้าหนูจะบอกแม่ว่า หนูไม่ค่อยสบายค่ะแม่
I feel under the weather.
หนูมีน้ำมูกค่ะ
I have runny nose.
หนูไอค่ะแม่
I have a cough.
หนูจามค่ะ
I have a sneeze. Achoo.
หนูเจ็บคอค่ะ
I have a sore throat.
หนูปวดหัวค่ะแม่
I have a headache.
แล้วทีนี้เนี่ยแม่ก็จะถามหนูว่า แล้วหนูมีไข้หรือเปล่าคะลูก
Do you have a fever?
แล้วถ้าหนูมีไข้หนูจะตอบแม่ว่ายังไงคะ
Yes, I do.
แล้วถ้าหนูอยากจะบอกแม่ว่า หนูมีไข้สูงด้วยค่ะ
I have a high temperature.
ทีนี้เนี่ยแม่ก็จะถามหนูว่า แล้วหนูรู้สึกยังไงคะลูก
How are you feeling now?
แล้วถ้าหนูจะบอกว่า อืม หนูรู้สึกเวียนหัวค่ะ
I feel dizzy.
หนูรู้สึกไม่ค่อยมีแรงค่ะ
I feel weak.
หนูรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยค่ะ
I feel exhausted.
แล้วหนูก็มักจะถามแม่ว่า หนูควรจะกินยาไหมคะแม่
Should I take medicine?
ใช่แล้วค่ะ หนูควรจะกินยาค่ะลูก
Yes, you should.
หนูต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะลูก
You have to drink lots of water.
ต้องพักผ่อนเยอะๆค่ะ
And take a good rest.
เดี๋ยวหนูก็จะหายค่ะลูก
You will get well soon.
Wow. For now, are you okay?
Yes, I am.
That's great. Okay, thank you for helping mommy, darling.
Okay, no problem. See you soon. I'm going to play with friends.
<laughs> Bye bye.
Bye-bye. Oh, I forgot I didn't bring the castle.